วันที่ 8 มิถุนายน 2567 นายพัฒนะ พัฒนทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตรวจเยี่ยมการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2567 ณ สนามสอบโรงเรียนบ้านสันกำแพง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ในโอกาสนี้ นายอนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ร่วมลงพื้นที่เพื่อติดตามกำกับดูแล ให้การดำเนินการจัดสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ถูกต้อง เป็นธรรม เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด พร้อมให้กำลังใจคณะกรรมการดำเนินการสอบแข่งขันและผู้เข้าสอบ โดยมีนายเสน่ห์รัชดา นางหทัยรัตน์ชาญศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 นายสามารถอินตามูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันกำแพง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้การต้อนรับและรายงานข้อมูลกำหนดการสอบภาคก ความรู้ความสามารถทั่วไปและภาคข มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ วันที่ 8-9 มิถุนายน 2567 สนามสอบโรงเรียนบ้านสันกำแพง มีผู้มีสิทธิสอบจำนวน 306 คน มาสอบจำนวน 291 คน ขาดสอบ 15 คน